สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงดอกไม้กินได้หรือว่า edibleflower กันนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เคยได้นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการปลูกดอกไม้ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่าย สามารถปลูกได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์อีกแง่มุมหนึ่งของดอกไม้นะครับ ที่นอกเหนือจากความสวยแล้วก็ยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้ด้วยนะครับ จะมีดอกไม้ชนิดไหนบ้างนั้นนะครับ สามารถติดตามชมได้ในคลิปวิดีโอวันนี้เลยนะครับ สำหรับต้นแรกนะครับ ก็คือดอกดาวกระจายนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นดอกไม้ที่หลายๆท่านคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ดอกดาวกระจายหรือคอสมอสก็มีหลากหลายสีสันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีม่วง สีขาว สีเหลือง สีส้มนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าดอกดาวกระจายมักนำมาตกแต่งอาหารคาวหวานนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นดอกสีส้มหรือสีเหลืองนะครับ ที่มักจะนำมาใช้ โดยกลิ่นของดอกดาวกระจายนะครับ ก็จะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหย คล้ายๆกับดอกทานตะวันนะครับ สำหรับดอกดาวกระจายนะครับ ก็เป็นดอกไม้ที่มีความสวยหลากหลายสีสันนะครับ ปลูกง่ายแล้วก็สามารถรับประทานได้มีสรรพคุณทางยาอีกด้วยนะครับ สำหรับต้นต่อมานะครับ ก็คือดอกแววมายุรานั่นเองนะครับ สำหรับดอกแววมายุราเองก็เป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสีสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีชมพูอมม่วงนะครับ หรือว่าสีแดง สีเหลืองนะครับ ก็จะมีหลากหลายสีด้วยกัน ซึ่งเรามักจะเห็นดอกแววมายุรานะครับ เป็นวัตถุดิบในการนำมาตกแต่งเค้กนะครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็มักจะเห็นดอกแววมายุราในสลัดหรือว่าสลัดโรลดอกไม้นะครับ แววมายุราก็จะเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่นิยมนำมาทำนะครับ สำหรับรสชาติก็จะจืดๆเฝื่อนๆนิดหน่อยนะครับ สามารถที่จะรับประทานได้ง่ายสำหรับคนที่ชอบทานผักอยู่แล้วนะครับ สำหรับต้นต่อมานะครับ ก็คือมาร์กาเร็ตบอร์เนียว สำหรับมาร์กาเร็ตบอร์เนียวนะครับ เป็นดอกไม้ที่มีความน่ารักแล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆนะครับ เขาจะมีความคล้ายกับดอกเดซี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นคนละสายพันธุ์กันนะครับ สำหรับดอกมาร์กาเร็ตบอร์เนียวเองนะครับ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเล็กน้อยนะครับ ก็จะมักเห็นดอกมาร์กาเร็ตบอร์เนียวนะครับ นำมาตกแต่งเค้กเบเกอรี่นะครับ หรือว่าคุกกี้ดอกไม้ หรือว่าในเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ก็จะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า มีสีสันที่สวยงาม แล้วก็เป็นต้นไม้ที่อึดถึกทนนะครับ สามารถปลูกได้ทุกสภาพอากาศ ทุกสภาพพื้นที่ของประเทศไทยเลยครับ สำหรับต้นต่อมานะครับ ก็คือกระดุมทองนะครับ สำหรับกระดุมทองเองก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกมาร์กาเร็ตบอร์เนียวนะครับ เพียงแต่จะมีดอกสีเหลือง แล้วก็มีลักษณะลำต้นเป็นลำต้นทรงพุ่มนะครับ สำหรับกระดุมทองเองนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับดอกทานตะวันนะครับ ทั้งรูปทรงและก็กลิ่นเพียงแต่จะเป็นดอกเล็กๆนะครับ สำหรับที่เราเห็นนำมาประกอบอาหารก็จะเป็นเมนูคุกกี้ดอกไม้นะครับ ตกแต่งหน้าเค้กนะครับ แล้วก็ประกอบในเมนูอาหารต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ดอกกระดุมทองเองก็เป็นดอกไม้ที่มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรอีกด้วยนะครับ สำหรับต้นสุดท้ายนะครับ ดอกดาวเรืองฝรั่งเศส สำหรับดอกดาวเรืองฝรั่งเศสเองนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายอีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่นิยมนำมาตกแต่งจานนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในเมนูอาหารคาวนะครับ ที่นำมาเป็นส่วนประกอบในการตกแต่ง ตัวดอกดาวเรืองเองจะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยคล้ายๆกับดอกทานตะวัน นอกเหนือจากนำมาตกแต่งเป็นเมนูอาหารแล้วนะครับ ดอกดาวเรืองก็นิยมนำมาตากแห้งทำเป็นชาชงดื่มเพื่อบำรุงร่างกายได้อีกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นดอกไม้ ห้า ชนิดที่เป็นดอกไม้กินได้นะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายสามารถที่จะปลูกได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ศึกษานะครับ หรือว่าสนใจอยากจะปลูก หรือว่าอยากจะนำดอกไม้มาเป็นส่วนประกอบของเมนูอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีข้อมูลที่ไม่ได้ครบถ้วนมากมายนักนะครับ แต่ก็เป็นประสบการณ์จากที่ได้ทดลองปลูก แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับดอกไม้แต่ละชนิดนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ